มือถือทั่วไปแบตจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมแบบนี้ ส่วนตัวนี้ oukitel WP19 แบต 21,000 มิลลิแอม มาวัดด้านข้างกันเลยนะ อันนี้แบบไม่ใส่เคสเหมือนกันนะครับ ทุกคนดู โอ้โห คือรุ่นทั่วไปสำหรับณเดนะ แบต 5,000 มิลลิแอม1วันเหลือๆนะครับ แต่ถ้าเป็น oukitel WP19 ตัวนี้ จะใช้แบบปกติที่ณเดใช้นะ 4-5 วันเลยนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะ อันนี้ต้องบอกว่าณเดชาร์จเต็มไว้ตั้งแต่เมื่อวานประมาณตอนเที่ยง แล้วณเดไม่ได้ใช้เครื่องเลยนะ ก็ปิดเครื่อง standby ไว้ ตอนนี้ 10 โมงนะครับ เครื่องที่ standby ไว้แบตยังไม่ลดเลย Facebook อะไรก็มีนะ มีเปิด Facebook อะไรไว้ ไม่ใช่ว่าปิดแอปอะไรนะครับ แบตไม่ลด <laughs> โคตรอึดอ่ะ เวลาเล่นเกมณเดก็จะถือเล่นแบบนี้ ก็ถือเล่นไปนะครับ นี่ก็ถือเล่นเกมกันแบบตามปกติ ดูสิ เห็นไหม ถ้านอนเล่นไม่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ ไม่แนะนำนะครับ แล้วถือมาแบบนี้นะ เอาไว้ป้องกันตัวได้ด้วยนะ ทุกคน <laughs> มีมือถือนี่ยังไม่พอเอาไว้ป้องกันตัวได้ด้วย เวลาที่ใช้งานนะเดแนะนำให้ตั้งปุ่มแบบนี้ ถ้าเอาเป็นแบบท่าทางที่แบบเลื่อนๆนะ เวลาที่เราลาก skill อะ ลาก skill บางทีนะ มันก็จะเลื่อนแบบนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดูเกะกะมากนะครับ ตั้งปุ่มแบบนี้เล่นดีกว่า เวลา touch เวลาลาก skill สบายกว่า เดี๋ยวมาเอามือถือเครื่องรุ่นนี้ชาร์จแบตให้มือถือรุ่นอื่น โดยผ่าน Type C to Type C แต่ต้องบอกว่าทำไม่ได้ทุกยี่ห้อนะ นี่เดี๋ยวณเดชจะทดสอบให้ดู แกะจุกก่อนเลยนะครับ จุกนี่ ยอมรับเลยนะ ค่อนข้างที่จะแน่นมาก แบบนี้เสียบสายเข้าไป อันนี้ Samsung เสียบปุ๊บ ตอนเสียบครั้งแรก Samsung จ่ายแบตให้ WP19 เราต้องทำการ กดตรงนี้นะครับกำลังชาร์จอุปกรณ์กดที่ตัวเลือก แล้วเรามาที่ด้านล่างสุดตรงนี้ชาร์จอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกด ตอนนี้มือถือ Samsung ก็ได้แบตจากเครื่องรุ่นนี้ไปนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้มาลองอีกเครื่องรุ่นหนึ่ง เสียบปุ๊บ เปิด OTG เวลาที่เราเสียบใช้งานก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนเดิม แต่ตรงนี้จะไม่มี reverse charge ก็หมายความว่าตัว WP19 ไม่สามารถชาร์จมือถือให้บางรุ่นได้ ก็สรุปว่าชาร์จได้แต่ไม่สามารถชาร์จได้ทุกรุ่น อันนี้ณเดชทดสอบให้แล้วนะสำหรับ oukitel WP19 ตัวนี้จะไม่มีชาร์จไร้สายนะครับแหมน่าเสียดายเหมือนกันเนาะ ถ้ามีชาร์จไร้สายมาก็ถือว่าครบเครื่องสำหรับในเรื่องของการชาร์จแบตรุ่นนี้ชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับ จากที่ทดสอบมาจะได้แบตประมาณ 80% ใน rate 3 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าจะชาร์จให้เต็ม 100% จะอยู่ใน rate 4 ชั่วโมง ประมาณนี้ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio G95 ในเรื่องของโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลง บอกได้เลยนะครับว่าสบายหายห่วง แถมเล่นเกมได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวทดสอบให้ดู
Your team has destroyed a tower.
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ นี่คืออาณาเขตของฉัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
Nice assist.
Ultimate.
อย่าเข้ามานะ
โจมตี
You have
Oh, so sorry. Ha! Ha! Freeze! Ha! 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 Dodge this! Ha! Ha!
Eat this! That really hurt!
With the wind!
Nice and spicy!
เดี๋ยวมาดูในส่วนของการทดสอบการสแกนลายนิ้วมือกันบ้าง ขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าแตะเบาๆนะครับ ถ้าเรากดแรงไปก็จะกลายเป็นปิดหน้าจอทันทีเลยนะ การตั้งค่าลายนิ้วมือ เราสามารถตั้งได้สูงสุด 5 ลายนิ้วมือ มาทดสอบกันนะครับ กดปุ๊บติดเลย กด ติดเลย กด ติดเลย เดี๋ยวลองนิ้วอื่นดูนะครับ ไม่ติดนะ นิ้วโป้งติดเลย ลองนิ้วชี้ดู ติดเลย ก็คือเมื่อกี้นเดตั้งมือขวาทั้ง 5 นิ้วเลยนะครับ นิ้วก้อยดู ติดเลยนะครับ ถ้าข้างที่ไม่ได้ตั้งก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการสแกนใบหน้ากันบ้าง อ้าว เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวลองเอาหน้าเข้าดูนะ 1 2 3 กด โอเค ติดเลย กด ติดเลยนะครับ แล้วเดย์ไปเล่นมาเจอตัวนี้ Two Back เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ ไฟฉาย เรารู้กันอยู่แล้วแหละ ไฟฉายปิดเปิดปิดเปิด เข็มทิศ เขาบอกให้เคลียร์ก่อน ก็คือมีแอปมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ สะดวกสบาย ตรงนี้นี่ noisy นี่คือน่าจะเกี่ยวกับคลื่นเสียงนะ เสียงดังเสียงเบาอะไรประมาณนี้ สังเกตเสียงที่ณเดชน์พูดนะครับ พอพูดปุ๊บมันก็ขึ้น protector นะครับ วัดได้กี่องศา อันนี้เขาใช้ประมาณแบบนี้ นี่ สมมุติว่าอย่างนี้ไง แล้วเราก็ตั้งไปเลยวัดอะไรแบบนี้แหละดูว่าได้กี่องศา ตัวนี้อันนี้นเดย์ไม่รู้เลยนะครับใครรู้บอกนเดย์ด้วยไม่รู้จริงๆเกี่ยวกับวัดความดิ่งความตรงอะไรประมาณนี้หรือเปล่า timer ตัวจับเวลานะครับกดไป มีจับเวลาให้ด้วยดูสิ เฮ้ยอันนี้ดีคือสามารถจับเวลาได้ด้วยแล้วก็เอาไปเล่นเป็นกีฬาทางน้ำได้ด้วยนะครับโดนน้ำได้จับเวลาได้ใช้งานได้ Voice Simulator อันนี้เป็นเสียงแบบ Simulator เอาไว้ขอความช่วยเหลือนะครับลองดูนะ alarm นี่เสียงหมา เปิดเสียงดังๆนะ เสียงเครื่องยนต์ เสียงขอความช่วยเหลือ SOS เบาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอันนี้ดีในส่วนของเรื่องแรมรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่8 กิกแต่จะไม่มีแรมเสริมนะครับก็คือไม่สามารถเพิ่มแรมเสริมได้โดยส่วนตัวนะเดว่าแรม8 กิกนี่เพียงพอกับการใช้งานทั่วไปอยู่แล้วนะแรมเสริมเราไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้โอ้โหใจคอไม่ดีเลยนะครับไม่ได้กลัวมือถือนี้ตกนะกลัวมือถือที่ถ่ายตก ทุกคนดู นี่ เป็นไงเฮ้ยไม่ดับนะแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนนะจุกปิดที่ด้านล่างจุกปิดที่ด้านข้างตรงนี้นะครับเราต้องระวังให้ดีนะครับใส่ให้แน่นก็คือมือถือกันน้ำกันฝุ่นแต่เราก็คงต้องดูแลไม่ให้น้ำเข้าเหมือนกันนะครับ เป็นไง เล่นกันแบบนี้เลยนี่โอ้โห <laughs> ก็ยังใช้งานได้ตามปกติ นี่เราถือล้างทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเป็นไง ว้าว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 เป็นไงบ้างทุกคน ดูดิ เฮ้ยนี่ถ้าใครชอบมาเล่นน้ำเล่นสวนน้ำนะแบบนี้ดีเลยนะครับเราสามารถถ่ายวิดีโอมุมมองแปลกๆใหม่ๆที่กล้องธรรมดาถ่ายไม่ได้ด้วยนะโห เจ๋งเลยอะตัวนี้ มาทดสอบวิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับ และนี่นะเดเปิดวิดีโอกล้องหน้าพร้อมกับเปิดโหมดหน้าเนียน หน้าเนียนหน้าพองเลยนะครับ แต่ระยะ เนี่ยหนึ่งแขนไม่แน่ใจว่าเสียงที่พูดทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า เป็นไงบ้าง อันนี้ปรับเกือบสุดเลยนะ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ณเดชน์ชอบเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการเปิดโหมดหน้าเนียนพร้อมกับการถ่ายวิดีโอทำได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง เดี๋ยวมาทดสอบระบบกันสั่นของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ระบบกันสั่นของรุ่นนี้เป็นแบบ EIS หรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยประมวลผล ภาพที่ได้นะครับ ตอนนี้นะเดก็เดินแบบย่ำๆเลยนะ เดินแบบปกติเลยนะครับ นี่และนี่คือภาพที่ได้นะครับทุกคน ตอนนี้ปิดระบบกันสั่นแล้วนะครับ มาทดสอบกัน อันนี้คือภาพที่ไม่ได้เปิดระบบกันสั่น เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพที่ได้มาจะเป็นอย่างไรบ้างณเดชน์ปิด EIS ไปแล้วนะครับ มาทดสอบกล้อง Night Vision กันดูนะครับ นี่ถ้าเทียบจากตาเปล่านี่ตอนนี้แทบจะเกือบมืดหมดเลยนะครับ แต่พอเราใช้กล้อง Night Vision ของ oukitel WP19 เป็นไงบ้างดูนะ อันนี้คือมองเห็นกันแบบจะๆเลยนะครับ